สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งนะฮะกับการรีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่เรื่องหนึ่งนะฮะใน อี พี ใหม่นะครับ แต่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่ก็คงไม่ใช่นักนะฮะเพราะว่าการ์ตูนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะฮะเป็นการ์ตูนเก่าสุดคลาสสิกนะครับที่คออ่านการ์ตูนอย่างพวกเรานะฮะน่าจะรู้จักกันดี แต่ถ้าใครไม่รู้จักนะครับเราจะมาเล่ากันในวันนี้นะครับ แล้วทำไมผมถึงหยิบเอาการ์ตูนเรื่องนี้มารีวิวในตอนนี้นะฮะ นั่นก็เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมีอายุอานามครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือ เขียนมาเนี่ยจนครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ คิดดูว่ามันนานขนาดไหนนะครับ เรื่องที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านพักอลเวงนะครับ หรือว่า love hina นะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ วาดโดยอาจารย์เคน อาคามัตสึนะครับ หลังจากเนี้ยหลังจากวาดเรื่องนี้นะครับ เขาก็ไปวาดเรื่องที่ทุกท่านอาจจะรู้จักกันดีในนามของเนกิมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตีคู่มากับ คนเขียนไอซ์นะครับในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะที่เป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากๆอีกเรื่องเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยอาจารย์เนี่ยก็เป็นอาจารย์คนที่เขียนการ์ตูนเรื่องแรกเลยนะฮะแนว love comedy เนี่ยที่ผมค่อนข้างชื่นชอบพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าติดงอมแงมนะฮะพอมันจบเนี่ยรู้สึก ใจหายใจคว่ำมากนะครับ วันนี้พอมันครบรอบ ยี่สิบ ปีนะฮะผมก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกๆท่านนะฮะที่แบบว่ายังไม่เคยอ่านนะฮะได้รู้จักกับ love hina หรือว่าบ้านพักอลเวงกันนะครับ เรื่องราวของเรื่องนี้นะครับก็เริ่มต้นมาจากหนุ่มหัวไม่ดีนามว่าอุราชิมะเคทาโร่นะครับ เด็กนักเรียนเนี่ยที่เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับ ตามสัญญานะครับที่ให้ไว้กับเด็กสาวในสมัยเด็กๆนะครับที่เขาตกหลุมรักนะครับ เขาเนี่ยก็พยายามอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวให้ได้ แต่เนื่องด้วยความที่เขาแบบโง่เกินไปนะฮะเขาก็เลยแบบ ลำบากลำบนอยู่ นานพอสมควรนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับเขาก็ได้เข้าไปย้ายไปอยู่ในหอพักหญิงสาวล้วนนะครับที่เป็น อดีตรีสอร์ทบ่อน้ำพุนะครับของยายตัวเองนะครับ เขาเนี่ยก็ เข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็บังเอิญ ได้เจอกับตัวละครหลายตัวเลยนะครับในที่แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น นารุเสะงาวะนารุหรือว่านางเอกของเรานะครับ นารุเสะงาวะ นารุเนี่ยก็จะเป็นว่าที่นางเอกนะครับที่รู้สึกว่า เหม็นขี้หน้าไอ้เจ้าตัวพระเอกอย่างหนักนะครับเพราะว่าเป็นผู้ชายเพียงหนึ่งเดียวที่มาวุ่นวายใน หอหอนี้นะครับเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงคงแก่เรียนนะครับใส่แว่นตาหนาเตอะนะฮะเพิ่งจบการศึกษาระดับมัธยมแล้วก็ต้องการสอบเข้าตัวใดนะครับปัจจุบันอาศัยอยู่หอพัก หญิงที่มีชื่อว่าฮินาตะเนี่ย เป็นคนหนักแน่นแล้วก็ขี้โมโหนะครับด้วยการที่ไม่เห็นด้วยกับ ไอ้พระเอกนะฮะ ที่จะมาอยู่บ้านคุณยายแล้วก็เป็นผู้ชายหนึ่งเดียวในหอพักหญิงเนี่ย ทำให้เขารู้สึกไม่ชอบขี้หน้าไอ้ตัวพระเอก เป็นอย่างมากนะครับ แล้วทีเนี้ยในหอพักแห่งนี้นะครับก็จะมี สาวๆอยู่เต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโอโตฮิเมะมุตสึมินะครับ มุตสึมิเนี่ยก็จะเป็นคนร่างกายอ่อนแอป้อมป้อมเป๋อเป๋อตลอดเวลานะครับ มาเอฮาระชิโนบุนะครับเด็กสาวมัธยมต้นที่มีนิสัยเรียบร้อยเก่งเรื่องทำอาหารงานบ้านงานเรือนนะครับ อา อาโอยามะโมโตโกะนะครับนักเรียนดาบสาวชั้นม สี่นะครับที่อาศัยอยู่ในหอพักเช่นเดียวกันนะครับ คาโอล่าชูนะครับ เด็กมต้นที่มีนิสัยร่าเริงนะครับแล้วก็ป่วนไปทั่วนะครับ คนโนะมิซึเนะนะครับสาวฟรีแลนซ์ประจำหอนะครับ เป็นเพื่อนสนิทของตัวนางเอกนารุมาตั้งแต่เรียนมัธยมนะครับเธอเป็นคนคันไซ นะฮะแล้วก็ อุราชิมะฮารุกะนะครับเป็นน้าของเค ทาโร่นะฮะก็คือ เรื่องนี้นะครับก็จะมีแบบสาวๆรุมล้อมไอ้พระเอกเนี่ยมากมายหลายชีวิตอยู่ในหอพัก เรื่องนี้นะฮะแต่ว่าไอ้ตัวพระเอกเนี่ยกลับไม่เป็นที่ยอมรับของกลุ่มสาวๆในหอพักฮินาตะนี้เลยนะครับเขาก็จึงต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนะฮะว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีพิษมีภัยนะฮะเขาแค่อยากจะมาอยู่เพื่ออ่าเตรียมสอบก็เท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้เลยนะฮะว่าในหอพักแห่งนี้ มีเด็กหญิงสาวในโชคชะตาที่เขาเคยสัญญาเอาไว้อยู่นะครับซึ่ง ก็จะเป็นอ่ายุคแรกๆเลยนะฮะที่มันทำบทมาประมาณว่ามีนางเอกหลายคน แล้วก็จะให้พระเอกเนี่ยเลือกลงเอยกับใครคนใดคนหนึ่งเป็นรูทรูทไปนะฮะ เป็นยุคแรกที่เกี่ยวกับสัญญาตอนเด็กด้วยนะฮะเกี่ยวกับการแยกรูทนะให้ให้ผู้ชมเนี่ยเดาตอนจบว่าเขาจะเลือกใครนะฮะและใครเป็นเด็กในสัญญาที่มีในปัจจุบันเนี้ย เกลอมากไปหมดเลยนะฮะคือทุกเรื่องแทบจะทำเพราะเรื่องแนวๆเนี้ยต่างกันแค่ในรายละเอียดเท่านั้นนะฮะนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวยุคบุกเบิกของตัวการ์ตูนเล่มเลยนะฮะหรือว่าการ์ตูนแอนิเมชัน ในเวลาต่อมาด้วยซ้ำไปนะฮะ อันเนี้ยก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับ จะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ได้รับรางวัลการ์ตูนญี่ปุ่นยอดเยี่ยมนะฮะในสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสอง นะครับ ในงาน Anime Expo นะฮะ ซึ่ง มี manga เนี่ยถึง สิบหก เล่มนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ย จะมีแค่ สิบสี่ เล่มนะครับ เพราะว่า บางประเทศเนี่ยอาจจะมีเล่มศูนย์และเล่ม แดดแดดอีกเล่มหนึ่งที่เป็นเล่มพิเศษนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ เพียงแต่ว่าในยุคนั้นน่ะ อนิเมะอาจจะทำได้ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นยุคเริ่มแรกนะครับ แต่ว่าถ้าใน ตัวการ์ตูนเล่มเนี่ย ผมอ่านดูแล้วเนี่ยลายเส้นลาย อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง ชัดเจนแล้วก็สวยอยู่นะครับ มีแค่ติดใจแค่ตัว สองสาม เล่มก่อนจะจบเล่มสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่า มันดูไร้สาระไป สัก สองสาม เล่มเลยนะ <laughs> คือ มันเล่นเกินไปนะฮะ แล้วมันไม่มีประเด็นสำคัญอะไรนะฮะ แล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีสัก สิบเอ็ด สิบสอง เล่มก็ได้นะ ว่าไอ้ตอนที่ผมบอกไปไม่ต้องเอาใส่มาก็ได้นะครับ แต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆนะฮะ กับการตามหาเด็กสาวในสัญญานะครับ มันก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิกุ๊กกิ๊กกันนะครับ มีดราม่าเล็กๆนะครับ แล้วก็พอตอนจบเนี่ยมันจะซาบซึ้งกินใจนะฮะ ตราตรึงใจกับผมมากๆนะครับ พอถึงช่วงเล่มจบเนี่ยพออ่านแล้วก็แบบ รู้สึกได้เลยนะฮะ ถึงว่าใจเนี่ยมันแบบ ไม่อยากให้มันจบอ่ะ มันรู้สึก ไม่อยากปิดหน้านี้เลยนะฮะ ปิดแล้วมันก็รู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันจะจบไวเกินไปนะครับ คือนานทีปีหนนะฮะ ที่ผมจะรู้สึกกับการ์ตูนอะไรแบบนั้นน่ะ ได้ เท่ากับเรื่องนี้หรือว่าอีกอีก สองสาม เรื่องที่ผมเคยเป็นนะฮะ ก็อย่างเช่นเรื่อง Ice นะฮะ หรือว่าเรื่อง Boy Hallelujah ภาคสองนะครับ อันนี้คือผมรู้สึกแบบ ไม่อยากให้มันจบเลย แล้วมันจบดีมากๆนะฮะ สำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้เป็นอย่างไรนะฮะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมถือให้ว่าเรื่องนี้เป็นการ์ตูน rom-com นะฮะ หรือว่า romantic comedy ที่ ดีมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ แม้ว่าภายหลังเนี่ยอาจารย์แกก็จะไปเขียนแบบ ยู คิว Holder นะฮะ อะไรต่ออะไรมากมายนะฮะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ายังสู้ผลงานเรื่องนี้ของอาจารย์แก่ไม่ได้นะฮะ ก็ ถ้ายังไงนะครับ ใครชอบเรื่องนี้นะครับ ก็ไปหาอนิเมะดูได้นะ อาจจะ หายากนิดนึงนะครับ ทั้งอนิเมะทั้ง manga นะ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ก็คิดว่า คนอ่านอย่างเราเนี่ย ก็น่าจะไปหามาเสพได้นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ อะไรมันก็หาในเน็ตได้ใช่ไหมครับ อย่างพวกช้อปปง Shopee ก็น่าจะมีขายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไป หาซื้อหาอ่านกันได้นะครับกับ love hina หรือว่าบ้านพักอลเวงนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ